ถ้าผู้ชายตาขวา
อาจารย์ครับ
ครับ
คนเกิดวันศุกร์เนี่ย ถ้าโหงวเฮ้งแบบไหนถึงแบบเรียกว่าเจ้าชู้มาก ๆ เลย
จริงๆ คนเกิดวันศุกร์เป็นคนคลั่งรักอยู่แล้ว
ครับอาจารย์
เป็นคนที่รักเอยเตยหอม เป็นคนที่ skinship เป็นคนที่คลั่งรักคลั่งเงินคลั่งทุกอย่างในชีวิต
ใช่
เป็นคนที่รักกิน เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์ผู้ชายเนี่ยตามตำราว่ากันว่า
ครับ
ถ้าผู้ชายตาขวา
ครับ
เล็กกว่าตาซ้าย อันเนี้ยบ่งบอกเลย เจ้าชู้เจ้าชู้แน่ ทีเนี้ยจุดที่อันตรายคืออะไรวะถ้าตาซ้ายเล็กกว่าตาขวา แปลว่ารักลูกรักเมีย ใช่รักลูกรักเมีย
อืม
ทีเนี้ยถ้าผู้ชายดูเราทรงแล้วนะ ดูทรงอุ๊ยตาซ้ายเขาเล็กอุ๊ยรักลูกรักเมีย
ครับ
ทีนี้เธอมาเช็คอีกจุดหนึ่งตำแหน่งนี้ที่อาจารย์เจอบ่อยๆ ตรงขมับตรงใต้ตาตรงเนี้ย ถ้ามันมีหลุมสิว
ครับ
หรือมีขี้แมลงวันหรือมีไฝซ่อนอยู่หนี
ครับ อือฮึ
เพราะว่าอะไร เพราะว่า
ครับ
ใช่ มันรักลูกรักเมีย แต่มันรักลูกรักเมียทุกคนค่ะ
ครับ โอ้โฮ
คนประเภทนี้
ครับ
มักจะมีหลายบ้าน
ครับ
มักจะมีหลายโรคอันเนี้ยต้องระวังให้ดี
อา อืม เฮ้ย นะครับ สาว ๆ นี่ผมก็เตือนด้วยความเป็นห่วงนะ ระวังให้ดี ๆ นะ
ระวังให้ดี
ครบทุกจุดเลย
เขาดูจุดที่มา
<chuckles> ครับผม ครับอาจารย์